หลักสิ่งผมต้องการ
โอเค action
ผมว่า production ของไทยมันดีกว่า production ความรู้สึกว่า feeling ในตรงนั้นมันดีกว่า อย่างเห็นได้ชัดเลย เอ่อฉากทะเลาะกันเนี่ย ของต่างประเทศกับของไทยไทยเนี่ยจะต่างกันอย่างชัดเจน เราจะเห็นกันได้ชัดนะครับ ของต่างประเทศเป็นแบบนี้ นั่งในห้องมืดๆสักห้องหนึ่งครับเมียเออเมียน้อยเมียหลวงไม่รู้นั่งด้วยกัน มือมือต้องกุมให้มันรู้สึกมีปม อืม เพราะว่า มันมันมีปมแน่ๆอ่ะมันกุมอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ว่าเวลาเรารู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งเราไม่เคยทำมืออย่างเงี้ยเรารู้ อืม มันจะเป็นอย่างนั้นแต่มันดูไม่หนังไงเออมันต้องทำอย่างนี้ อะไรที่รัก เพราะว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าเรามาเริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างนี่ช็อตนี้ การเล่นมุมกล้อง ซูมไปที่หน้าพระเอก หน้าสว่างไม่ได้ต้องมืดแสดงให้เห็นความมืดมนณจุดนั้นแต่มันยังมีแสงส่อง
อืม
mood and tone มันต้องได้ไอ้ตรงนี้มันมืดตรงนี้มันต้องสว่างมันต้องมี
อ่าอ่าอ่า
มันต้องมีแสงช็อตตึงไงโผล่มาข้างหน้ามันอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่หน้าต้องมืดนะแต่มีแสงตรงนี้
อือฮึ
ในหนังต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นสีส้มใช่ไหมเวลาตัด
อือฮึอือฮึเนาะ
นั่งนั่งอยู่ในห้องมืดๆอ่ะห้องมืดๆแล้วมีแสงสีส้มแสงของพระอาทิตย์ส่องมา
อือฮึ
mood and tone เราจะสมมติว่ามีแสงส่องพระอาทิตย์ส่องมาแล้วกัน เออถึงแม้มันจะเป็นแสงไฟนีออนในห้อง เออที่รักทุกอย่างเปลี่ยนแปลงกันได้ โทนพูดต้องไม่สูงมากต้องต่ำ นี่คือการทะเลาะกันแบบสงครามเย็น
ใช่ไหม
คือแบบเกลียดขี้หน้ากันแต่ยังต้องมานั่งด้วยกันแล้วก็มาปรับทุกข์กัน
อือฮึ
เออทุกอย่างมันกำลังดีขึ้น มันได้ feel นะมันรู้สึกว่าเออในโรงหนังอ่ะมัน sad ไง ช็อตเนี้ยมันกำลังบีบคั้นเรามันกำลังกดดันเราทุกอย่างมืดหมดมีแสงเพียงเล็กน้อยสลัวสลัวให้เรารู้สึกว่ามันยังมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เกิดขึ้นเสียงทวงคำพูด เวอร์เกิน
<chuckles>
มันต้องทำ ตรงนี้ ฉันก็ว่าอย่างนั้นเลยที่รักมีการตอบโต้ของนางเอกนิดหนึ่ง นิดหนึ่งด้วยนะเยอะไม่ได้เพราะพระเอกต้องพูดมากเพื่อน เออมันจะได้รู้สึกว่าเออพระเอกกำลังปรับความเข้าใจเพราะผู้ชายเป็นเพศที่ ปรับความเข้าใจได้ดีกว่าผู้หญิงเออต้องเป็นผู้เริ่มต้นก่อนเสมอ
อือฮึ
อืมงั้นตัดมาดูที่ฝั่งไทยกันดีกว่าเกิดอะไรขึ้น มีเมียน้อยใช่ไหม มีเมียน้อยใช่ไหม
<chuckles>
มันต้องมี something แตกตรงนั้นน่ะ background มีแบบมีทุกอย่างมีเอ่อกระจกมีแก้วมีจานเซรามิกทุกอย่างที่ในบ้านผมไม่มีเพราะมันเอาไปแสดงละครมันแตกหมดแล้วมันไม่เคยได้ซื้อหรอกของมันนั้นไอ้อันนึงก็สองสามพันผมไม่กล้าโยนอ่ะแบบเวลาทะเลาะกับเบียร์คุณเคยไหมแบบเอาดิเอาดิ อุ้ยสองพัน อุ้ยสามพันไม่ได้ อันนี้เจ็ดพันไอ้ยินแล้วใหญ่เลยมึง โอ้โอ้อย่างเงี้ยในละครนี่ไม่มันหยิบไอ้หยิบอะไรได้หยิบแบบโยนโยนเลย